ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ ไปไหน ไปไหนอ่ะ อืม ท้องขาวเท้าขาวหน้าขาว จมูกสีชมพู อุ้ย อืม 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 ผู้ชายอะไรนะฮะ ผู้ชายอะไร ฮะ โอ้ยไม่ดี หืม ขอดูหน้าชัดๆเลย ดูให้ชัดอ่ะ ง่าเป็นไงอ่ะ ดูให้ชัดนะ ไม่เห็นกลิ้งตัวเลยลูกมานี่อะไร